โอ้สวัสดีครับพี่ โอ้โหพี่มาเร็วมากเลยนะเนี่ย ผมกดเรียกพี่แค่แป๊บเดียวเอง พี่ พี่ได้ยินผมหรือเปล่าครับ พี่เป็นอะไรไปเนี่ย
น้อง เมียพี่ผีเข้า
เมีย ไหนเมียพี่อะพี่ ไม่เห็นเลยพี่ อยู่กันแค่สองคน
วิญญาณลายจะออกไป นะโม นะโมพุทธายะ นะโมนะโมตัสสะ อิติปิโสนะโมพุทธายะ
พี่ อะไรวะเนี่ย
ไปกันน้อง
เฮ้ยพี่โอ้โห
น้อง ชีวิตพี่อะ แม่งโคตรแย่เลยวะน้อง ไอ้พวกวิญญาณร้ายอะ มันจะตามมาครอบครัวพี่ทั้งหมดเลย ทุกวันเนี่ย พี่หากินอะยังยากเลยน้อง
อุ้ยพี่สิบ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 
ใช่
สิบ
สิบบาทอะพี่หายากเลยน้อง
สิบล้านสิบล้านพี่สิบล้านโอ้โห โอ้โห
น้องไม่ต้องห่วงนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยพี่
พี่อะโตมาบนถนน แดกพี่ยากหน่อยเนี่ย แต่น้องดูเลยนะ พี่อะ หลับตาขับยังได้เลย หนึ่ง
พี่
สอง
เฮ้ยพี่พี่ พี่ลืมตาเถอะพี่ พี่
อืม ไอ้น้องเวลาเองเจอใครขับแซงอ่ะเองอย่าไปบ้ายอขับตามมันนะเว้ยจะต้องมีสติไว้ สติเราอ่ะจะต้องอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเองอ่ะจะแคล้วคลาดปลอดภัย อ้าวไอ้นี่มึงอยากรู้จักพญามัจจุราชใช่ไหม ได้
พี่พี่เพิ่งบอกผมเองนะว่าอย่าไปบ้ายอตามมันน่ะ
ใช่ แต่ สำหรับไอ้เนี่ย ไม่ได้ โอมนะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโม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 ตัสสะนะโมทัสสิงนะโมตัสสะนะโมทัสสิง หลวงพ่อซิ่งวัดที่โค้งจงสถิตอยู่ที่ข้า เอาล่างเจ้าพ่อโอคอนเนอร์มาสถิตไว้ที่ข้า พร้อมนะ ไป หักขวา หักซ้ายทอง สองร้อยโอ้ย สามร้อยเลย เอ้า มันหายไปไหนแล้ววะ แม่ คิดว่าจะแน่
มันหายไปแล้วเหรอพี่ที่เหลือก็ค่อยๆขับไปนะพี่
พี่บอกอะไรให้นะ ถนนน่ะ มันไม่ได้มีแค่พวกนี้หรอก มันยังมีผีอีกมากมาย พี่เจอมันเยอะแล้วน้อง ผีตรง ผีโค้ง นั่นไงน้อง ข้างหน้าเราอ่ะมีอีกหนึ่งตัว มึงเจอกู
พี่พี่อย่า ถ้าพี่จะขับอย่างเงี้ยพี่ปล่อยผมไปเถอะ
นั่นไง ทุกคนในชีวิตอ่ะ ก็ทิ้งกูกันหมด แม่งเอ้ย
ไม่นะ พี่จะไม่ได้จะมากินจิ้มจุ่มตอนนี้ใช่ไหม
ไอ้วิญญาณร้ายทั้งหลาย เข้ามาเลย กูอยากตายมานานแล้ว
โอ้แต่กูยังไม่อยากตาย
บ้านก็ยากจน เมียก็ติดยา ลูกค้ายังมาทิ้งอีก มึงเข้ามามึงเข้ามา
พี่
มึงเข้ามา
พี่ พี่
เข้ามา
หนูทางพี่พี่ขับรถพี่
มึงเข้ามา มึงเข้ามา
พี่
มึงเข้ามาเลยไอ้วิญญาณร้ายมึง้เข้ามา
โอ ย
เข้ามา
ผมไปก่อนนะพี่
ถ้ามึงไม่เข้ามากูจะเข้าไปหามึงก็นะไอ้วิญญาณร้าย